สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเอ่อจะมาให้ดูเบบี้คริสตัลอีกเป็นครั้งที่สองแล้ว ไอ้เจ้ากระบอกน้ำตัวนี้อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าไอ้เจ้าเล็กๆเมื่อเมื่อของเมื่อวานนี้มันจะโตสักขนาดไหนเชียว นี่ เห็นไหม ลูกใหญ่ขึ้นเยอะเลย พอเราเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าเม็ดเล็กๆนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูนะ พอไปเทียบกันแล้วอ่ะมันเล็กว่ามันเล็กมากค่ะคุณผู้ชม พอมันโตพอมันเริ่มโตแล้วมันก็จะใส ขึ้นและมันจะใหญ่ขึ้นตามจำนวน อ่าอย่างเช่นลูกนี้ ไม่ได้ซ้ำเมื่อกี้นะคะ ลูกเล็กๆมันก็ใหญ่เท่าๆกันนะเนาะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ นะคะจะเป็นแบบนี้นะอุ้ยอุ้ยตายแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะ เวลาเปลี่ยนน้ำนะคะต้องใช้ เทคนิคสามารถสูงมาก ก็คือต้องคอยกันน้ำเอาไว้ไม่ให้เบบี้คริสตัลมันตกไปนะคะยิ่งเป็นอันเล็กๆนี่มันอันตรายใหญ่เลยนะคะ ก็คือ คือว่าถ้าเกิดว่ามันตกลงไปในท่อแล้วจะสูญเสียเลยจะสูญเสียเลยนะคะ คือคือสูญเสียเบบี้คริสตัลไปทั้งแก้วเลยหรืออาจจะโชคดีไม่ดีอาจจะเหลือบางเม็ดสองเม็ดก็ได้นะคะ ก็ควรมันระมัดระวังนะคะแต่ลูกใหญ่เขาไม่มีปัญหาเพราะว่ามันอุดตันได้ถ้าเกิดว่า ไอ้ท่อรูอ่ะมันใหญ่ประมาณเท่ากับเบบี้คริสตัลอ่ะ อย่ากดลงไปเลยนะคะถ้ากดลงไปมันก็จะร่วงลงทันทีเลย วิธีป้องกัน มีแค่ข้อเดียวเท่านั้นคือต้องเอาใช้มือกันหรือใช้ตะแกรงคองนะคะ แล้วก็เอ่อ ใครสงสัยอะไรก็ใครสงสัย ใครสงสัยอะไรก็สามารถถามได้ค่ะ ถามได้ในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะตอบให้ทันทีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ